สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องย่าบางเตียวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง แม่เลี้ยงใจร้าย แม่เลี้ยงใจร้ายฆ่าเด็กนะคะ คือเราก็ไม่รู้ว่าละครของคนนั้นเขาชื่ออะไรนะคะทุกคน คือมีคนขอมานะคะ เฮ้ยวันนี้ไปวัดดีกว่า ดูสิชนสนามเด็กเล่นรถพังไปหมดแล้ว เอ๊ะเด็กอะไรเนี่ย ขอทานหน่อยค่ะ ขอทานหน่อยค่ะ อีเด็กอะไรมาที่เท้าฉันทำไมเนี่ย เด็กรับจ้างเช็ดเท้าเหรอ ขอทานหน่อยค่ะ อ่ะเดี๋ยวฉันเก็บเธอมาเลี้ยงก็ได้ คุณนะคะคุณนะคะ ฉันเก็บเธอมาเลี้ยงฉันไม่ได้ให้เงินเธออะ ค่ะ กลับบ้านฉันไป ค่ะคุณนะ ทางนี้บ้านใครคะคุณนะ บ้านฉันเองอ่ะ เธอไม่ต้องมายุ่งหรอก เธอพูดเองแหละ ฉันพาเธอมาทำไม ตามฉันมานี่ ค่ะค่ะ อ๋อ เดี๋ยวฉันจะให้เธอไปอยู่หลังบ้านฉันเธอไม่ต้อง เล่นอะไรเลยนะ อะไรหรอคะ นี่ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรือไง เธอ เอ้ยน่าเล่นจังเลยค่ะ เล่นได้ไหมคะ ไม่ได้ฉันไม่ให้เธอเล่น เธอนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็ได้ค่ะ ใจร้ายจังเลย นี่เธออย่าว่าฉันนะ ฉันแจ้งตำรวจจับเธอก็ได้นะ แต่หนูไม่ได้ผิดนี่คะ ก็พูดเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ เดี๋ยวฉันจะให้เธอนั่งตรงนี้ไม่ต้องเล่นอะไรเลยนะ ดู เพื่อนคนที่กำลังเล่นอยู่ เธอไปอยู่ข้างบนแล้วเธอห้ามแตะต้องอะไรนะ เป็นรั้วอะไรอย่างเงี้ย แตะต้องได้ แต่ว่าห้ามแตะต้องของอย่างอื่นที่ฉันบอกนะเธอรู้จักใช่ไหม รู้จักค่ะ มองไม่เห็นเลยอ่ะ อุ๊ยสนามเด็กเล่นอยากเล่นจังเลยอ่ะ ได้ยินว่าอยากเล่นสนามเด็กเล่นเหรอไปดูก่อนดีกว่าหรือจะให้ไปขอทานที่สนามเด็กเล่น ฉันก็ไม่มีเงินอยู่พอดีเลย หนูว่าไงคะ อยากเล่นสนามเด็กเล่นเหรอ ค่ะ ไม่ต้อง ฉันไม่ให้เธอเล่นหรอก <laughs> ไม่ต้องทำมาเป็นอ้อนเลยนะ ฉันก็ไม่ให้เธอเล่นอยู่ดีแหละ เธอมาอ้อนฉันเท่าไหร่ฉันก็ไม่ให้เธอเล่น ไม่แน่นี่นะฉันจะตีเธอเลย <laughs> เอ๊ะเสียงใครด่าเด็กอะ เสียงมาจากบ้านหลังนี้นี่นะ <laughs> อย่าตีหนูนะคะหนูขอโทษค่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่จะตีเธอให้ตายไปเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ย เฮ้ยเขาตีลูกข้างบนนี่นะ แอบไปถ่ายคลิปให้ตำรวจดีกว่าดิฉันต้องไปแจ้งตำรวจแล้วแหละ เอ๊ะเสียงใครเปิดประตูคงไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยฉันต้องแอบถ่ายคลิปตรงนี้เอากล้องมาก่อนหือแม่เลี้ยงใจร้ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยทำไมทำลูกได้ขนาดนี้เนี่ย คุณตำรวจครับดูได้เลยนะครับ ว่าผู้หญิงคนนี้ทำอะไรเด็กไปบ้าง อันนี้ตอนเดียวจบนะคะทุกคนจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลย อันนี้ผมถ่ายเป็นหลักฐานให้นะครับคุณตำรวจผมจบคลิปแล้วนะคะคุณตำรวจ เดี๋ยวผมจบคลิปแต่ว่าผมยังไม่จบธรรมดานะครับผมก็จะไปหาคุณตำรวจแล้วให้คุณตำรวจมาจับเองนะครับ1 นาทีต่อมา แม่เลี้ยงคนนั้นได้ฆ่าเด็กตายไปแล้ว คุณตำรวจครับมาเร็วครับตามผมมาเร็ว คนนี้เลยครับที่อันนี้ก็คือตำรวจมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาตำรวจไปดูนะครับว่าแม่เลี้ยงจะใจร้ายกับเด็กขนาดไหน แค่ใจร้ายเองจะเป็นยังไงคะ ลาเล่นค่ะ คุณตำรวจครับรีบตามมาเลยนะครับค่ะค่ะคุณตำรวจครับรีบตามผมมาเลยนะครับแม่เลี้ยงคนนี้ทำเด็ก เด็กไม่รู้ตายนะครับเฮ้ย นี่ เฮ้ย ตำรวจมาได้ไงเนี่ยคุณทำเด็กตายใช่ไหม เดี๋ยวคุณตำรวจครับเดี๋ยวผมจะไปเอานิ้วชี้ของผมสูดจมูกของเด็กดู ว่าเด็กตายหรือยังกับ มือของแม่เลี้ยงคนนี้ได้ค่ะได้ค่ะรีบเอามือสูบเลยนะคะ คุณตำรวจครับเด็กคนนี้เสียชีวิตแล้วเพราะแม่เลี้ยงคนนี้แน่นอน ฉันไม่ได้ทำนะคะฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำนะคะฉันไม่ได้ทำฉันขอโทษค่ะฉันผิดไปแล้วฉันผิดไปแล้ว แม้ว่าคุณจะขอโทษแล้วมันก็ไม่ หายหรอกค่ะใช่ครับคุณผู้ชมทุกท่าน ขอโทษไปคำขอโทษก็ไม่หายไปหรอกครับ ผมจำไว้นะครับทุกท่านอย่าทำอะไรที่ประมาท คิดให้มันสร้างสรรค์ก่อนที่จะทำ ผมเตือนแล้วนะครับทุกท่านคุณผู้ชมทุกท่าน ถ้าเกิดใครไม่เชื่อผมเดี๋ยวจะโดนนะครับ ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง แม่เลี้ยงใจร้ายฆ่าเด็กนะคะก็เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้พีค EP เดียวจบนะคะทุกคน ก็มันก็เป็นเหมือนคลิปสั้นๆนะคะก็คือคนที่ขอมาก็คือ ก็คือเขาแบบเป็นรูปแบบพวกเนซุโกะอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบพวกของทันจิโร่เนซุโกะอะไรอย่างนี้นะคะ คนที่ขอมานะคะก็คือ ใน YouTube ของอาบ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามช่อง yaya บางเตียวด้วยนะคะทุกคน